สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 4 พฤศจิกายน 2564 ครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ เดี๋ยว มีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับชาวนาชาวนาจะได้เงินไวเงินช้าอะไรยังไง ช่วงบ่ายๆโฆษกรัฐบาลมีการแถลงข่าวเราจะไปฟัง ทางเพจไทยคู่ฟ้าและก็จะสรุปมาทำคลิปให้กับพี่น้องที่ชื่นชมชื่นชอบช่องโชคดีดอนยูทูบได้ดูในช่วงใกล้ค่ำนะครับมีนัดกันที่นี่นะครับว่า ประกันรายได้ข้าวงวดหนึ่ง จะได้ไวได้ช้าอะไรยังไง มีรายงานการประชุมครม.วันนี้มาเล่าให้ฟังแต่เราต้องไปฟังการแถลงข่าวของโฆษกรัฐบาลก่อนซึ่งเขาจะไลฟ์สดทางเพจไทยคู่ฟ้าครับใครอยากฟังก่อนก็สามารถดูได้ทางเพจไทยคู่ฟ้านะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แต่คลิปนี้จะมาเล่าข่าว จากสื่อให้ฟังก่อน วันนี้ มีข่าวเกี่ยวกับข้าว ทางสื่อเขาลงข่าวอะไรบ้างนะครับ พาดหัวข้อข่าวครับจุรินทร์ เกาะติดสถานการณ์ข้าวเร่งดันส่งออก 800,000 ตันต่อเดือนระบุมีประกันรายได้ข้าว มาตรการคู่ขนานแล้วก็ช่วยลงสีสหกรณ์และเกษตรกรกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนชมและฟังรายละเอียดครับ ขอขอบคุณทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจนะครับเราจะอ่านข่าวเว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจให้พี่น้องทางบ้านฟังและจะแนบลิงก์ข่าวเว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกสำหรับผู้ชอบอ่านอ่านเองได้อีกครั้งนะครับ ขอบคุณข้อมูลประชาชาติธุรกิจนะครับ ซึ่งลงข่าวนี้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เวลา 11:56 น.พาดหัวข้อข่าวจุรินทร์ชี้ราคาข้าวตกยังมีมาตรการรายได้ เร่งส่งออกหนุนเกษตรกร ยังมีมาตรการประกันรายได้นะครับและก็เร่งส่งออกหนุนเกษตรกรนะครับรายละเอียดของข่าวครับ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าสำหรับข้าวราคาตกตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นเนื่องจาก ค่าเงินบาทอ่อนลงทำให้ผู้ซื้อมีความรู้สึกว่า สามารถ แข่งกับคู่แข่งได้ และในครึ่ง ปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมตัวเลขการส่งออกดีขึ้นมีผู้ส่งออกข้าวมายื่นขอใบอนุญาตในการส่งออกเยอะขึ้น ครึ่งปีแรกประมาณ 4-5 แสนตันตอนนี้เป็นเดือนละ 7-8 แสนตันซึ่งจะมีส่วน ช่วยในการระบายข้าว ต่อเนื่องจากสต็อกข้าวที่ยังมีมากพอสมควร จึงยังไม่มีผลทำให้ราคาข้าวดีขึ้นมาก แต่ขณะเดียวกันก็มีมาตรการคู่ขนานช่วยลงสีสหกรณ์หรือเกษตรกรเก็บข้าวไว้ในช่วงที่ ราคาไม่ค่อยดีโดยมีเงินชดเชยให้ตันละ 1,500 บาทเพื่อเก็บ ข้าวไว้ขายในยามที่ราคา กระเตื้องขึ้น และหากราคาข้าวลดลงต่ำกว่ารายได้ที่ประกันเช่นข้าวหอมมะลิประกันรายได้ที่ตันละ 15,000 ข้าวเปลือกเจ้า ต่ำกว่าตันละหมื่นก็ยังมีส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชดเชยให้อย่างน้อยเกษตรกรก็มีหลักประกันว่าแม้ราคาจะลงไปถึงกิโลกรัมละ 6-7 บาทแต่อย่างน้อยข้าวเปลือกเจ้า ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ10 บาทถ้าไม่ถึงจะมีเงินส่วนต่างให้หรือข้าวหอมมะลิประกันรายได้กิโลละ15วันนี้จะมีการแจ้งรายละเอียดโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและจะได้ดำเนินการในฤดูกาลต่อไปและมาตรการที่จะช่วย ในการเก็บข้าวไว้และจะไม่นำออกมาสู่ตลาดมากเกินไป แต่สำหรับ เงินส่วนต่างที่จะได้รับต้องดูความชื้นเท่าไหร่หากความชื้นมากราคาจะตก ต้องเป็นราคาที่มาตรฐานความชื้นที่กำหนดไว้ 15% หากสูงกว่านี้จะต่อทอนเปอร์เซ็นต์ของความชื้น ก็สรุปสั้นๆว่าวันนี้ เว็บไซต์ข่าว ประชาชาติธุรกิจได้ลงข่าวนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ ชี้แจงว่าข้าวราคาตกก็ยังมีมาตรการประกันรายได้ข้าว ช่วยชาวนาอยู่และก็เร่งส่งออกหนุนเกษตรกรครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอมาเพียงเท่านี้นะครับช่วงบ่ายๆใกล้ค่ำ มารอฟังรายละเอียดว่า ประชุมครม.วันนี้มีเรื่องอะไรที่จะส่งผลให้ได้รับเงินช่วยเหลือในช่วงราคาข้าวตกต่ำครับสวัสดีครับ